สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเกมซ่าพาเพลินนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา รีวิว รีวิวกล่องในนี้มันจะเป็นกล่องนะ โอ้มีแขกรับเชิญนะครับนี่ตอนนี้แขกรับเชิญ นะสวัสดีครับผมชื่อทองครับ ผมเป็นเด็กดีใช่ไหมครับ นี่ แขกรับเชิญอยู่ไม่นิ่งเลยครับตอนนี้ นี่ นะอืออือกระโดดไป ยับวันนี้จะมารีวิว กล่องวันพีชนะครับ เพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะครับ เนี่ยเพิ่งไปรับมา เดี๋ยวแกะเลย แกะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนมามายินด้านหน้าดิ เฮ้ย เฮ้ยระวังคัตเตอร์ เอ้ย ยืนตรงนี้ก็ได้ยืนยืน ยืนเร็วยืนเร็วทอง นะยืนเร็ว ก็มาตรงคัตเตอร์เนาะ มาตรงคัตเตอร์เนาะทองเนาะ เออนั่งอยู่นั่นแหละ เออโอเคแกะเสร็จแล้ว นั่งเรียบร้อยเลยเนาะ นี่ นี่ครับ รูปกล่องสุ่มวันพีชนะครับ หมาบังไง มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่นะครับกล่องสุ่มวันพีชนะครับ รู้สึกเหมือนว่าแขกรับเชิญอยู่ไม่นิ่งเลยนะครับกัดมือครับตอนนี้กัดมือแล้ว กัดมือแล้วแขกแขกรับเชิญ จะกระที นี่นะครับ เรามาแกะกันเลยครับ ก่อนจะดูก่อนจะแกะนะครับ กดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และแชร์ลิงก์นี้ด้วยไปนะครับแชร์ลิงก์ไปด้วยนะครับ หมายไม่นิ่ง คัตเตอร์ดีกว่ากรรไกรไม่ค่อยนี้ ไหนทอง กินน่ะ กินไม่ได้ แกะแกะ นี่แกะ เป็นการ์ดนะมันเป็นการ์ดวันพีช เอ่อการ์ดการ์ดวันพีชตอน ตอนที่ไหนวะ เอ่อตอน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 ที่ไหนแล้วทองจำได้ไหมไอ้ทอง เฮ้ยอย่ากัด อย่ากัดอย่ากัดไม่ใช่ของเล่น เนี่ยก็จะเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ เป็นซองแบบนี้นะครับ เนี่ยปึกหนึ่ง ปึกหนึ่งนะครับอันเนี้ย แค่ปึกเดียวเฮ้ยกินมือทำไม ไม่มีอะไรกินเหรอ อืมอืม นี่ครับในกล่อง นี่ครับในกล่องมันก็จะเป็นไอ้แบบนี้ครับ เป็นการ์ดแบบ เมามันเนาะ มาเริ่มแกะกันเลยครับ เนี่ยเป็นลูฟี่อุซบนามิโซโลซันจิเป็นภาคอีสบูนะครับ นี่เป็นเป็นของลิขสิทธิ์แท้ แกะเลย มีแต่ตัวละครในภาคอีสบูนะครับ เดี๋ยวเดินการ์ดเหลือเกิน สุ่มเดียว เฮ้ยหลายอันเนาะ อ๋อมันจะอยู่ด้านหลังนี่เองนี่ด้านหน้านี่ อันแรกรู้เลยโซโล อ่าอันนี้ ตัวอะไรแล้วจำไม่ได้ เปิดไปเลยดีกว่าผมจำชื่อไม่ได้ จำได้แต่บางตัวนี่อาลองอันนี้โซโล อ๋อมันจะมีแบบต่างระดับนะบางตัวก็จะเป็น เอส เอส อาร์ บางตัวเป็น R บางตัวเป็น เอส อาร์ เอ้ยตัวแรกมาแล้วโซโล เอส เอส อาร์ จำ มาเลยมาเลยไอตัว เอส เอส อาร์ ตรงกลางใช่ไหมใช่ไหมทอง เดี๋ยวแยกก่อน เฮ้ยอย่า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  เฮ้ย โอ้ยตก ครับมาต่อไปไปเรื่อยๆเลย พูดบางตัวนะครับ แกะไม่โดนอีก ไม่เอาไม่เอาตัวนี้แลตัวนี้แลอย่าอย่าอย่ากินอย่ากินตัวนี้แล มาดูใหม่ดูใหม่ ฟึบ นี่อันนี้คู่ปรับโซโลจำชื่อไม่ได้ อันนี้ R อันนี้ก็ R อันนี้ R อันนี้ R อันนี้ เอส อาร์ อันนี้เผ่ามนุษย์เงือกแน่นอนเลย เผ่ามนุษย์เงือกกลุ่มพระอาทิตย์นี่มีรูปพระอาทิตย์อยู่ กล้องไม่โฟกัสเลย อยู่ไกลๆกล้องโฟกัสเฉยเนี่ยก็เป็นรูปพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ได้แร่มาหนึ่งใบ นี่ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ แร่หนึ่ง มาเอาแบบรัวๆเลยแบบลุ้นๆเลย ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมทองเกือบเรียกผิดอีกแล้วไปกัดไกลๆนะ อ่าอันนี้คือจำนวนนะ อันนี้ R อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เอส เอส อาร์ โอ้โห จำไม่ได้แล้วอยู่ลูกเรือของใครอ๋อน่าจะของเชียงคูดลูกเรือของเชียงคูด โอ้ เอส เอส อาร์ มาสองแล้วหูทองทองทั้งนั้นเลย ดูดูคาบ อ่ะ อุ้ย อันนี้ เอส อาร์ เอ อันนี้ เป็นอะไรวะเป็นโล่มั้ง ถ้าในเกมมันเป็นสายโล่มั้งไอตัวเนี้ย น่าไม่ใช่สายต่อสู้หรอกไอตัวเนี้ย ได้แค่สองใบเอง เอส เอส อาร์ เลจัด พูดได้เต็มปากนะว่าเลจัด ไอตัวเนี้ย เอส อาร์ เต็มเลย เสือและสิงโตแห่ถูกแล้ว โอ้โห นี่เฮ้ย กัดอีกเนาะ อย่ากัดเยอะ โอ้โหคือ ท้อมากเลยไม่ได้ลูฟี่อ่ะพระเอกเราไม่มา มาจะดูแบบนี้เลย อันนี้จำไม่ได้ เฮ้ยเชงคูณมาอีกแล้วทำไมเป็น R อะไรมันร้องมอมอไหม ใหญ่อะ อันนี้อูซบ อ่า เฮ้ยอันนี้ ชื่ออะไรแล้ววะ เออะไรอะไรอะไรจังๆนะนะยังจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยไป search ใหม่เอ้ย เอส อาร์ ไปอยู่กับ R เฉย ดูนะ ความซนนะ ดูความซนมันหายไปครึ่งซี่ก็อันนั้นอ่ะ โอ้ เดี๋ยวมามาต่อไปล็อตแรกหมดไปแล้วล็อตแรกหมดไปเพราะไอ้นี่ดูดิ อาอย่างเยอะ อาอย่างเยอะ อาอย่างเยอะครับท่านผู้ชม โอ้ยกล่อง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 เบี้ยวกล่องเบี้ยวกล่องเบี้ยว นะมาต่อ อยากได้พระเอกพระเอกมาเถอะขอแต่เป็น เอส เอส อาร์ นะ ขอพระเอกมาเถอะ พระเอกหรือใครก็ได้ที่มันเป็น เอส เอส อาร์ พระเอกก็ได้ ไม่เรื่องมาก เอ้ย ไอไอไอพริกหยวกมาทำไม เอ้ยมาเซตเซตนี้ซ้ำนะเอ้ยไอไอนี้ไม่ซ้ำไอตัวนี้ไอตัวนี้ไม่ใช่เซตซ้ำเมื่อกี้แต่ว่าตัวนี้มีแล้ว ซันจิ เอ้ยมาตามคำขอมาตามคำขอ มาตามคำขอลูฟี่เอสอาร์ลูฟี่เอสอาร์มาตามคำขอ ลูฟี่เอสอาร์มาตามคำขอ โอ้โห ลูฟี่ คราวนี้อุซบกับนามิต้องมาแล้วเดี๋ยวอุซบกับนามิอุซบกับอาร์เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อุซบกับนามิต้องมาแล้วมาตามคำขอเลยนะครับท่านผู้ชมผมบอกแล้วมาตามคำขอผมแน่นอน อันต่อมาก็ต้องไปลูเอ๊ะไปลูฟี่เฉยเลยอุซบแน่นอนอันต่อมา ดูมันกัด เฮ้ย อะไรตกคุณเอาไม่ใช่ทองอะไรตกอ๋อคัตเตอร์ตก เราติงนะคัตเตอร์ตก ทองตกใจเลยเมื่อกี้ อ้าวตกใจนอนนอนนอนนี่แล้วตกใจฮะ แล้วจะหันไป เอ้ย เอส อาร์ ออกสวย มามาสองตัวแล้ว เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ท่าเหมือนกันด้วยนะยกเว้นแขนอะกับกับ กับพิกแพกอะ เอ้ยคือ เอส เอส อาร์ ก็มันได้อยู่แต่ เอส อาร์ นี่แหละ สาม สามเดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่อ่ามีลูฟี่ เอส เอส อาร์ ลูฟี่โซโล เอส เอส อาร์ ไออันนี้จำไม่ได้แต่มันนะอยู่กลุ่มโจรสลัดของแชงคูแน่นอนแอบจริงด้วย เนี่ยน่าเป็นประวัติความเป็นมาของมันแต่อ่านไม่ออกนะ ภาษาอะไรไม่รู้แต่ที่รู้นะน่าจะลิขสิทธิ์แท้ มานอนแล้วเกะกะก้อง อันนี้ก็ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ โอ้ยเซฟขาแดง เอส เอส อาร์ เอ้ย เอส อาร์ ไม่ใช่ เอส เอส อาร์ ดิ เอส อาร์ เอส อาร์ โห เอส เอส อาร์ รุ่งเรืองละ เริ่มรุ่งเรืองแล้ว เอส เอส อาร์ เอ้ย เอส อาร์ เฮ้ยทำไมชอบพูดผิดวะหรือว่าอยากได้เลยพูดผิด เสียวตัดโดนอุ้ยเกือบโดนอะเมื่อกี้เกือบโดนไอ้การ์ดด้านในเกือบโดนดูดิความลึก ไม่น่าเลยเกือบโดนแล้ว เฮ้ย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 มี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 นู้นแน่นอนเลย ดูจากเมื่อกี้นะอันนี้ R R R เหมือนกันโซโล ทำไมมึงตกมาอยู่ R เนี่ย R โอ้โหจิ๊กซอมาเรียบร้อยจิ๊กซอหรือว่าอะไรเนี่ยเอ้ย หน้าตอนที่ไปสู้กับอาลองปาร์คมาสวย เอ็น เอช คืออะไรวะ ไม่เข้าใจ เอ็น เอช ที่จุ๊บ ใช่ไหมวะ จุ๊บหรือจุ๊บวะ อ่า ขอให้ได้ตัวแร่ๆหน่อยเถอะสาธุ โอ้โห ไอ้นี่ เอส อาร์ ออกอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้เลยนะ อะไรคาร์บอนติอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ เอส อาร์ อันนี้ อาร์ เอาตัวสุดท้ายขอแบบ ขอแบบแร่ๆนะ ตัวสุดท้ายอ่ะ ขอ แร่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 เลยอ่ะ แร่ดูอ่ะ ตัวอะไรนะ โอ้โห ไอตัวนี้น่าจะไม่ลุ้นนะ อ่า นั่นไงว่าแล้วไม่ลุ้นในตัวเดิม จบแล้ว โอ้โห ขาดนามิตัวเดียว พระเจ้าช่วย ต้องมีเซตสอง เงินต้องเสียอีก โอ้โห มาดู เอส เอส อาร์ เดี๋ยวมีตัวอะไรมั่ง เดี๋ยวมาเรียงดูก่อน จัดกันแป๊บนึง เรียงดูดีกว่า มีตัวอะไรมั่ง คือ เอส เอส อาร์ ขอไม่อธิบายดีกว่า <laughs> ขอไม่อธิบายดีกว่า ดูอยากแพ็ค ดูแบบแบบไอตัวแค่แรพอ แต่มันจะซ้ำบางส่วน อ่า ดูอันนี้ ตัวแรกซันจิ เออ ตัวที่สองอุซป เออ ตัวที่สามลูฟี่ อืม ตัวที่สี่โซโล ไอตัวที่ห้าไม่รู้ <laughs> ไอนี้ก็แบบแหล่แหล่ก็ออกแค่ใบเดียวน้อย นี่ออกมาแค่ใบเดียว อ่านี่ S S S เอ้ย เอส อาร์ ตัวซ้ำดู ดู ดูเยอะนะ ดูแค่นี้พอนะผมจำชื่อไม่ได้ รัวๆดีกว่า นามิไม่มาเลยเนาะ หมายถึง เอส เอส อาร์ นะเมื่อกี้ ก็ตัวสุดท้ายที่ได้ตัวแรกเลย จบ ถ้าใช้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าอยากให้เสียตังค์นี้อีกกดไลค์เยอะๆ จะได้ทำแบบนี้อีก แล้วก็แชร์ออกไปทั่วๆ ถ้าใครอยากให้ทำไอคลิปสุ่มแบบนี้อีกอะ กดไลค์กดแชร์ด้วย กดได้แบบเยอะๆ ให้เหรอ เกินพันอะ เดี๋ยวทำต่อแน่นอนไอเป็นการสุ่มแบบเนี้ย ถ้าอยากให้ใครอยากให้เสียเบี้ย สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ